สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ แมนซิตี้โคตรสุด อัดฟูแล่มคารังด้วยสกอร์2-1 ทั้งที่แมนซิตี้โดนใบแดงเหลือผู้เล่นเพียง 10 คน ตั้งแต่ครึ่งแรก แล้วโดนลูกจุดโทษทำให้จบครึ่งแรกเสมอกันไป1-1 แต่พอเริ่มครึ่งหลังได้ไม่นาน ประมาณนาที 60 กว่าแมนซิตี้ได้เปลี่ยนส่งดาวยิงชาวนอร์เวย์เออร์ลิงฮาแลนด์ลงสนามเพราะฮาแลนด์ไม่ค่อยฟิตสมบูรณ์ แล้วก็มาเปลี่ยนเกมจริงๆ ฮาแลนด์ยิงประตูชัยชนะให้แมนซิตี้เฉือนฟูแล่มไปอย่างหวุดหวิด ทั้งที่มีผู้เล่นเพียง 10 คน ถือว่าฟอร์มอย่างโหดเลยซิตี้ ฮาแลนด์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเขาก็เซอร์ไพรส์กับตัวเอง ว่าเขาระเบิดฟอร์มเทพได้ทั้งที่เขาเพิ่งจะย้ายมาได้ไม่นาน แต่ฟอร์มเขาเทพจริงๆ ฮาแลนด์ยิงไปทั้งหมดในพรีเมียร์ลีกตอนนี้ 18 ประตูจาก 12 นัด ทำให้ฮาแลนด์นำดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกอยู่ในตอนนี้ ฮาแลนด์ก็ตกใจในฟอร์มของตัวเองเหมือนกัน ว่าเขาจะมาไกลได้ขนาดนี้ แล้วตอนนี้ฮาแลนด์ยิงไปจากทุกรายการที่ 23 ประตูจากการลงสนาม 18 นัด แล้วฮาแลนด์ก็ได้กล่าวอีกว่าผมไม่มีทางฟอร์มแบบนี้ถ้าไม่มีเพื่อนร่วมทีมที่ดี เราช่วยกันเล่นช่วยกันทำเพื่อสโมสรของเราอย่างเต็มที่ แล้วการมีเพื่อนร่วมทีมแบบนี้อยู่ ผมคาดหวังทำหลายสิ่งหลายอย่างได้เลย แล้วมาต่อที่ข่าวนี้ อัลวาเรสกองหน้าแบ็กอัพเกรดเอของแมนซิตี้ที่ทำหน้าที่แทนฮาแลนด์ได้อย่างดี ถึงจะต้องเป็นตัวสำรองของฮาแลนด์ก็ตาม แต่ถ้าเขาลงสนามอัลวาเรสก็ทำอย่างเต็มที่ แล้วนัดเปิดบ้านเฉือนเอาชนะฟูแล่มเขาก็ยิงประตูได้ด้วย ถือว่าเป็นผู้เล่นชั้นดีเลยทีเดียว 2 นัดหลังสุดของเขายิงไปทั้งหมด 2 ประตูและแอสซิสต์2ครั้ง อัลวาเรสผู้เล่นชั้นดี สามารถเล่นหน้าเป้าได้ แล้วยังขยับไปเล่นปีกได้อีกด้วย ถือว่าซิตี้ซื้อมาแบบคุ้มสุดๆ อัลวาเรสในวัย 22 ปี เขายังจะพัฒนาได้อีกเยอะ และจะเป็นกำลังสำคัญของแมนซิตี้ในวันข้างหน้าอย่างแน่นอน และนี่ก็คือข่าวเกี่ยวกับทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ กับผมจากช่องบ้าบอล สวัสดีครับ